คิดอย่างมีระบบ
รู้จริงก้าวทันโลก
เรียนรู้ที่จะสร้างโอกาสให้กับตัวเอง
มิตรภาพและความร่วมมือ คือหัวใจของความสำเร็จ
เหล่านี้เริ่มต้นที่นี่ ACC-BA CMU
ฝันอยากเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีค่ะ เลยเลือกเรียนในสาขาบัญชี พอเรียนแล้วรู้ได้เลยว่า บัญชีทำให้เรารอบคอบขึ้น คิดอย่างมีระบบ มีระเบียบ และที่สำคัญสามารถวางแผนการใช้เงินได้ด้วยค่ะ
ภาควิชาการเงินและการธนาคารทำให้ผมเข้าใจโลกการเงินและการลงทุนมากยิ่งขึ้น ที่นี่พร้อมให้ผมได้เรียนรู้ผ่านระบบจำลองการซื้อขายดังโลกเสมือนจริง เข้าใจการลงทุน จัดการการเงินให้กับตนเอง หรือของธุรกิจให้มั่งคั่งอย่างมีจริยธรรมได้ นี่แหละความฝันของผม
สำหรับผมชีวิตคือความท้าทายไม่หยุดนิ่ง ไม่ใช่แค่ทันโลก แต่ต้องนำโลกพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส สร้างสิ่งที่ฝันให้เป็นจริงได้ การตลาดไม่ได้สอนให้เป็นนักขาย แต่สอนให้เป็นนักคิด คิดอย่างเข้าใจ คิดที่จะเห็นโอกาส และสร้างความสำเร็จจากโอกาสนั้น
เราไม่สามารถจะอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ได้ค่ะ การจัดการสอนให้ดิฉันรู้ว่าบนโลกธุรกิจก็เช่นกัน เราจะสร้างองค์กรให้เกิดความร่วมมือ และประสบความสำเร็จได้ด้วยพลังของทีมงานและทักษะการเป็นผู้นำค่ะ แล้วเราจะสร้างองค์กรให้เกิดความเข้มแข็งและมีคุณค่าต่อสังคมได้อย่างไร นี่แหละค่ะที่ดิฉันกำลังเรียนรู้มัน
ภายใต้การ บริหารในฐานะคณบดีคณะบริหารธุรกิจนะครับรุ่นที่หกเนี่ยอาจารย์ก็มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเห็น คุณค่าต่างๆคุณประโยชน์ต่างๆตกอยู่กับนักศึกษาศิษย์เก่าบุคลากรแล้วก็ stakeholder ต่างๆให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ Flagship Strategy หรือกลยุทธ์ธงนำเนี่ยที่เตรียมพร้อมไว้สำหรับ ศิษย์ทุกคนนะครับแล้วก็ stakeholder และบุคลากรต่างๆเนี่ยมีมากมายนะครับขออนุญาตหยิบมาเล่าบางส่วนเท่านั้นเองนะครับส่วนแรกเลยก็คือว่าเรามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนำคณะเราเนี่ยนะครับและเราก็คิดว่าเราพร้อมที่สุดด้วยนะครับในเวลานี้เนี่ยในการเข้าสู่การรับรองมาตรฐานระดับนานาชาตินะครับซึ่งเราเข้าใจว่า ในเดือนพฤศจิกาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้เนี่ยเราจะเป็นมหาวิทยาลัยไทยแห่งแรกนะครับ คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยแห่งแรกเนี่ยนะครับที่จะได้รับการ accredit ระดับเอเชียนะครับ ซึ่งเราอยู่ในกระบวนการแล้ว แล้วเราก็จะทำให้ประสบความสำเร็จ จะได้นำความภาคภูมิใจมายังศิษย์ปัจจุบันแล้วก็ศิษย์เก่าด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการประกันคุณภาพของเราว่าตลอดเกือบ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยคณะเราคงไว้ซึ่งคุณภาพตลอดเวลานะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ ตั้งใจทำให้กับบัณฑิตนะครับที่จบไปแล้ว แล้วก็เป็นนักศึกษาปัจจุบันด้วย นั่นก็คือ Career Development Center เต็มรูปแบบหมายถึงศูนย์ที่จะพัฒนาอาชีพให้กับนักศึกษาแล้วก็ศิษย์เก่าอย่างเต็มรูปแบบแห่งแรกของประเทศไทยด้วยเช่นกันนะครับ ศูนย์นี้เนี่ยวาดหวังไว้ว่าตั้งแต่เริ่มต้นสำหรับนักศึกษาปัจจุบันเนี่ยจะทำยังไงให้นักศึกษาของเราเนี่ยนะครับมี Career Inspiration ก็คือมีแรงบันดาลใจของอาชีพ เข้าใจว่าสิ่งที่ตนเองได้อยากจะได้ แล้วก็ค้นพบตัวเองในสิ่งที่อยากจะเป็นนั้นเนี่ยในอนาคตเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเราก็มาช่วยกันพัฒนาว่าคุณสมบัติเหล่านั้นที่จะทำให้บัณฑิตทุกคนนักศึกษาทุกคนนั้นไปถึงบรรลุเป้าหมายความใฝ่ฝันของชีวิตได้นั้นเนี่ยนะครับไม่เพียงแต่ทางด้านวิชาการ แต่ว่าทักษะชีวิตและทักษะงาน ทักษะบุคคลต่างๆ นี้ ศูนย์นี้จะทำหน้าที่มากกว่าการจัดหางาน หรือว่าจัดนัดพบแรงงานให้กับนักศึกษานะครับ จะเป็นศูนย์ต้นแบบแห่งแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ยังเน้นไปที่การใช้เทคโนโลยีนะครับมาเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงานทำให้คนทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ทำงานมีความสุขมากขึ้นนะครับ สิ่งนี้เนี่ยมันก็จะทำให้คุณภาพและบรรยากาศการเรียนรู้ของคณะของเราเนี่ยพัฒนาก้าวหน้าขึ้นไปนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะเรามีชื่อเสียงมาตลอดนะครับ แล้วก็เป็นลำดับต้นๆของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เราก็อยากจะผลักดันให้เป็นลำดับต้นๆของประเทศต่อไปนะครับ ก็คือในเรื่องบรรยากาศของการเรียนรู้นะครับ เราจะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงทั้งห้องเรียน แล้วก็สื่อต่างๆ บรรยากาศสภาพแวดล้อมทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งบุคลากรที่สนับสนุนนักศึกษานะครับ สนับสนุนมหาวิทยาลัย แล้วก็ทั้งคณาจารย์ แล้วก็สภาพแวดล้อมการเรียนรู้ในห้องเรียน แล้วก็นอกห้องเรียนด้วยนะครับ สภาพแวดล้อมในคณะเนี่ยจะมีสภาพแวดล้อมของ competitive environment ก็คือสภาพของการแข่งขัน ให้สมกับเป็นคณะของบริหารธุรกิจมากขึ้นนะครับ เราจะมีกิจกรรมไม่ขาดสาย แต่เป็นกิจกรรมที่พัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าทั้งนั้น อยากจะเชิญชวนทั้งนักศึกษาปัจจุบันแล้วก็ศิษย์เก่าด้วยนะครับว่า Career Center แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ ที่คณะกำลังจะเตรียมและมอบให้เนี่ยนะครับ แล้วเราจะสื่อสารพัฒนาการต่างๆ เหล่านี้ให้ทั่วถึงไปถึงศิษย์เก่าทุกคนให้ได้เนี่ยนะครับ เชิญชวนให้มาใช้บริการ แล้วก็กลับมาที่คณะนะครับ มาร่วมทั้งพัฒนาคณะ แล้วก็มาใช้บริการของคณะที่เราตั้งใจที่จะเตรียมไว้ให้นะครับ อยากจะได้เป็น lifelong relationship ความสัมพันธ์ตลอดชีวิตทั้งระหว่างคณะแล้วก็ตัวนักศึกษาและบัณฑิตเองด้วยนะครับ หลังจากที่เราวางแผนนะครับ แล้วก็ implement แผนต่างๆของเราออกไปแล้วเนี่ย output สุดท้ายหรือผลลัพธ์ผลสัมฤทธิ์สุดท้ายที่ในฐานะคณบดีรุ่นที่ หก ของคณะเนี่ยที่อยากจะเห็นก็คือว่าอยากจะให้บัณฑิตเนี่ยมีคุณสมบัติ อันพึงประสงค์ทั้ง เจ็ด ประการหรือ เจ็ด คิว ของเรา ซึ่งทุกท่านทราบดีแล้วว่าคืออะไรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Q เอ็ม คิว เนี่ยนะครับ Morality Quotient คือคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งสังคมไทยกำลังต้องการอย่างมากนะครับ ว่าเราอยากให้บัณฑิตของเรานั้นเป็นบัณฑิต และก็เป็น บุคลากรของแผ่นดินที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ และสิ่งแวดล้อม คุณธรรมจริยธรรมนี้จะเป็นตัวพิสูจน์ว่าเราประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแท้จริงแล้วหรือยังนะครับ คุณคุณธรรมจริยธรรมอีกประการหนึ่งที่เราจะปลูกฝังในไม่ว่าจะเป็น Career Development Center จากศูนย์นี้เนี่ยนะครับ หรือว่าจากในชั้นเรียนก็ตาม อีกอันหนึ่งคือความจงรักภักดีต่อองค์กรนะครับ ถ้าบัณฑิตของเรานะครับ ลูกศิษย์ของเรา นักศึกษาของเรานั้นเนี่ยเมื่อจบออกไปแล้วนะครับ ไปทำงานที่ไหนก็ตาม รักองค์กรเสมือนหนึ่งว่าองค์กรนั้นเป็นของเราเอง ความก้าวหน้าในชีวิตย่อมเกิดขึ้น และย่อมเป็นที่รักขององค์กร ย่อมเป็นที่ปรารถนาขององค์กร แล้วไปอยู่ที่ไหน ที่นั่นก็เจริญ และไปอยู่ที่ไหน ตนเองก็เจริญ นี่คือเอาพุทจริงๆ ที่ในฐานะคนเป็นครูอยากจะเห็น
มาร่วมสร้างความฝัน
สร้างอนาคต
กับเรา
คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ACC-BA CMU.